เรื่องย่อน้ำผึ้งขมทางช่อง3ตอนที่ 4 นุ้ยต้องใช้ชีวิตอยู่กับปุริมที่อารมณ์แปรปรวน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ก็ยิ่งทำให้เธอหวาดระแวงไม่อยากอยู่ใกล้ แต่ก็จำเป็นต้องทำตามใจปุริมเพื่อเอาตัวรอด ปุริมพานุ้ยไปซื้อข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัว ทำให้บังเอิญได้เจอกับกริชและวี รวมถึงเรียบบุญด้วย ปุริมแนะนำว่าตัวเองเป็นสามีของนุ้ย ทำให้ทุกคนตกใจมาก โดยเฉพาะเรียบบุญที่จำได้ว่าปุริมคืออดีตคนรักของโรส จึงรู้สึกเป็นห่วงนุ้ยมาก ทางด้านนุ้ยที่อยู่ในบ้านของปุริมแบบไม่มีความสุขนัก แต่ก็ได้เจนลูกชายของจวนจันทร์คอยเป็นที่ปรึกษา คอยพูดคุยแก้เหงาได้บ้าง เพราะเป็นวัยเดียวกัน จึงทำให้สนิทสนมกันมากขึ้น เป็นเหตุให้ปุริมออกอาการหึง จวนจันทร์จึงเห็นช่องทางที่จะใช้สร้างความร้าวฉานในความสัมพันธ์ของนุ้ยกับปุริมได้ เลยพยายามใส่ไฟปั่นหัวปุริมให้ยิ่งเข้าใจผิดเจนและนุ้ย